พี่น้อง อุดมสมบูรณ์คักบ่อนนี่น้ำหลายๆเนาะ อืม แคมทางแคมบ้านเลยพี่น้อง ให้สนองกับแม่ยายคันย่างก่อนเนาะ เฮาย่างนำหลังเพราะว่าเฮาเป็นคนเก็บภาพ <laughs> นี่พี่น้อง คือสิมีดอกฮวกไว้ให้หยังเลย เพราะว่าน้ำเต็มแล้ว สบายดีพี่น้องทักทายสบายดียามตอนเช้าเนาะมื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อที่หนาวเย็นแห้ง <laughs> จนขี้คร้านลุกแต่วันนอนพี่น้อง แล้วก็มีคนมาอาบน้ำ
ข้อยังแหบอยู่พี่น้องเอ้ยฮะกับลูกไข่
มีคนมาอาบน้ำนำพี่น้องบุว่าอันที่จะคนเนาะยานแม่นับกันบ่จ้ะ มื้อนี้ก็ออกมาปลามาดงคือเก่าพี่น้องมาเก็บผักกูดเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิแห้วคือตอนก่อนหรือบ่
หนาวเหยอยู่แต่เหือนร้ายก็ได้เนาะ
หนาวแห้งมื้อนี้นะคิดไว้ว่าถ้าฝนตกนะสิแกล้งเหล้าอยู่เฮือนพี่น้องเพราะว่ามาปลาบ่ได้ดอกหมุนปลาบ่ได้เนาะฝนตกนะมันมุนมัดเนาะพี่น้องแต่ว่าพอดีบ่ตกมื้อนี้แต่ก็บ่แน่ใจคือกันเพราะว่าคึบๆมาอีกแล้ว <laughs> เพิ่นบอกว่า
มันหักล่ม
มื้ออื่นวิทย์เนาะฝนน่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ยังบ่ทันละมีเนาะมีแต่อากาศหนาวเย็นพี่น้องลมก็ยังบ่ทันละมาเนาะ คือมื้อวานนี้นะโอ้พี่น้องลมแห้งลีแม่ยายคันจนไปเฮ็ดกินเดือนแม่ยายแดงเพราะว่ากี้ไผ่เพิ่นน่ะเพิ่นย้านสังกะสีตัดคอเพิ่นว่า <laughs> กระโลมกระโลมอยู่เมื่อวานนี้นะแห้งอีหลีพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้นะฝนลมยังบ่มีเนาะมีแต่อากาศมาก่อนพี่น้องซึ่งตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ป่าผักกูด บ่อนเก่าบ่อนเดิมพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ไปเก็บผักกูดกันเลยนะพี่น้องตามมาเลย กูถือขู่นะมันบ่มานะเขาเจ้า <laughs> มันใหญ่โหดผักกูดย่านขู่ เออถ้าเบิ่งบาดเมื่อว่ะ โยพากะมีกบ่ได้อึด <laughs> ยอดแรกแหกมานพี่น้อง <laughs> เป็นใบพืชหน่อยซับ ก็พักกูก็รู้สึกว่าอึดๆแน่เนาะพี่น้อง นี่ได้ยอดแล้วบัดนี้ เริ่มอึดแล้วพี่น้อง อืม คนเก็บเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันไกลบ้านพี่น้องย่างออกมาคราวเดียวก็ฮอดเนาะ อืม เด้พี่น้อง อืม ยอดมันเนาะเดี๋ยวเราก็สิไปหา เก็บเรื่อยๆพี่น้องจนสุดป่า <laughs> มื้อนี้เห็นแววแล้วพี่น้อง <laughs> เห็นแววว่าต้องได้เอาเบิดทุกอย่างแล้วบัดนี้ น้อยใหญ่เอาเบิดเลยพี่น้องเพราะว่ามีคนมาเก็บคือเดียวกับเฮาเนาะพี่น้อง แล้วก็ผักกูดอึดแห้งมีแต่หยอดน้อยๆบ่คือตอนมากับแม่ยายดาวตอนนั้นเนาะพี่น้องตอนนั้นมันยังพอได้เก็บอยู่เนาะ แต่ตอนนี้เริ่มอึดอีกแล้ว แหนงน้อยๆแน่ๆก็เอาเบิดเลยพี่น้องบัดนี้ นี่เนาะ อากาศก็ครึ้มครึ้มพี่น้อง หนาวเย็นพร้อม จักหน่อยสิสวยก็ลมมาแล้วพี่น้องลมแห้งๆนะเมื่อวานนี้ก็ อุ้ยหางมดแดง <laughs> หางมดแดงพี่น้อง ยังห่างหน่อยอยู่เนาะ เป็นได้ไหมยะคันเป็นตาได้อยู่บ่
จักยังบ่เห็น
<coughs>
แห้งอึดบานนี่
คิดว่ามันสิหลายเนาะ
อ้อ
มื้อนี้ก็ แม่นอยู่เป็นวันพักแต่มันหนาวเย็นแห้งคิดว่าเขาเจ้าสิบ่ออกมาเก็บพี่น้องก็มีคนมาเก็บอยู่เนาะ สนองว่ามีคนเก็บไปแล้วเห็นแต่ห้อยเด็ดเพิ่นว่า ใส่ใส่สีแดง ใส่สีแดงเข้าป่า <laughs> ไม่อย่างนั้นก็แดงคือกันพี่น้องถ่วงแต่หมู่ เนี่ยเพิ่นว่าใส่สีแดงคือกันเพิ่นว่าเพิ่นก็ใส่สีแดงคือกัน
หนาวพี่น้องเอ้ย ต้องสิสอนเสือแขนยาวเลย เนี่ยยังบ่ได้อยู่นี่นะ สิตายเลย
สมกับเฮาอยากมาเก็บแล้วอย่าจม <laughs>
ได้ของงอกไงแหละนี่ เฮ้ยพี่น้อง
เออพี่น้องงามได้
ของแถม
ผักกูดขาวเนาะ ผักกูดขาวก็เป็นสีเขียวเพิ่นว่า <laughs>
เขาขูดหาว
ผักกูดขาว
เขียว
พี่น้องเจอใบลำพืนใหญ่แล้วแต่ว่าก็อ่อนอยู่เนาะ อืม อืม ใบคือผักขี้เหล็กนี่แหละพี่น้องเนี่ย อยากอ่อน กำกำจักหน่อยเนาะ เป็นอะไรสนองสองสองสอง <laughs> บ่มีเพิ่นว่า
หญ้าอันนั้นบาดแท้ๆแล้ว
หญ้าใช่ไหมหญ้าข่าว่าอย่าเอิ้น
เจ้าหญ้าเพียงเนาะหญ้า
แม่นบ่ บาดได้อพี่น้องคมๆนะ
หญ้ามันป่า
นี่ <laughs> พี่น้องได้ไปเพิ่มมันสักนี่ก็ถือว่าดีแล้วเนาะเพราะว่า
เด้
อืดแฮงพี่น้องเนี่ย นับเซนก็ได้ยังบ่ทันละฮอดสิบเซนจ้ะ
<laughs>
อันนี้ก็เอาใบมันพี่น้อง สอมใบมัน แล้วก็เด็ดเอาบอนมันอ่อนๆได้ซั่นนี่ คือแบบว่าอึดแห้งอยู่ได้อพี่น้องมาตอนอันก็แม่ยายดาวนี่ว่าพ่อได้เก็บนำแม่เนาะ
อืม
ยังพอแบบว่ามีงอกแน่มีใบพืชแน่มื้อนั้นก็ฝนตกลิ้น <laughs> มื้อนี้ก็จักว่าฝนสิตกห่ำหัวไปจ้ะพี่น้องครึ้มครึ้มได้เข้ามาในป่าแฮงครึ้ม เดินหน้าหาต่อพี่น้องได้บ่ได้ก็หาจนสุดจนมันเบิดบ่อนหาหมดแล้วเนาะ พี่น้องตั้งแต่เขามา ถ้าก็ได้ยอด ยอดงามเนาะพี่น้องแต่ว่า บ่มกปานใดเนาะเพิ่นเน้นสูงยาวเขาดี <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นยอดใหญ่แบบนี้นะมันสีแบบ อ้วนๆพี่น้องแต่ว่าอันนี้บ่อ้วนเนาะแต่ว่างามแฮงพี่น้อง แข็ง มันแข็ง อู้เห็นเด้ นี่
อืม
อันนี้นะสิเป็นใบพืชแล้วพี่น้องเนี่ยจนอันโอ้ย <laughs> มาเห็นหือ
โอ้ยนั่งปัดตาก็ได้
<laughs> ชื่อไว้เลยก่อนนะ
นั่งปัดตา
ไปใส่กับไปน้ำพี่น้องไปเฮือนดองเฮือนบุญไปน้ำเบิด บัดนี้มาเก็บผักกูดกับไปน้ำ เด็กอืมอืม
หลีก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ม้าบ่มีซื้อ <laughs> ม้าบ่มีซื้อ
น้ำกินไปโลด
อืม พังอยู่บอกว่าผืน ไปน้ำเป็นเนี่ยว่านะ ว่าละแนมว่าละแนม <laughs> ว่าละแนมอย่าสอเบิ้งผักกูดโอ้ยอืม แห้งอึดนี่แห้งมากัด ยับไป นี่ยับไปยับไปยับไป <laughs> สออืม ความแพงพี่น้องเพื่อสิเลี้ยงได้ตัวหนึ่งบ่แม่นง่ายเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเลี้ยงมาเป็นสาวเป็นบ่าวแล้วมัน ไปเบิดพี่น้องยังตัวนี้แหละอันนี้ก็รอดตายสองเทื่อเลยบ่แม่ว่าหันกันจนว่าสิตายอีหลีพี่น้องบ่กินข้าวบ่กินน้ำจอยโซ่เนาะแล้วเพิ่นก็พื้นขึ้นมา
อืม
อืมอืมมึนนะ อ้ายเจอแต่ใบพืชมา ใบพืชกับคะแนนเจอนะพี่น้อง นะ แล้วเฮามื้อสอบอันน้ำล้างเนาะแกกับยามันอึดแฮงพี่น้อง เออมันเพียงบัดนี้ โอ้ย พี่น้อง ลง เบียงเบียงให้ไม่ไปขี่หมูอันนี้นะ อืมอืมอืมลูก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 ไปเก็บประกวดลูกอันแรก <laughs> เอ้ยมาขี่เฮ็ดเพียง เออเออต่อ เดี๋ยวพี่น้อง ยอดน้อยยอดใหญ่อาเบิด โอ้อันนี้มาเป็นงาพี่น้องเนี่ย บ่ใหญ่ แต่ก็เอาคือเก่ามันอึดโพด นี่เนาะพี่น้อง หน่อยใหญ่ปนกันไป เก็บเอาเบิดพี่น้องให้มันพอกินเนาะสองคน
แห้งพอดีแสบได้ซ้ำนะ
เออแม่นอยู่พอดีแบบ หนึ่งซุปแล้วม้วนเข้าปากเลยแบบนี้นะ อ่อนๆไม่ต้องซ้อมพี่น้อง พี่น้องเจองอกอีกแล้ว เออให้แม่คันเก็บงอกนี่
งอกใหญ่ๆ
งอกใหญ่ๆสำนีก็ใหญ่เลยเด้อพี่น้องมันอึด
งอกใหญ่ๆบ่กะผักกูดอันนี้แน่มันก็สิบ่ใหญ่เนาะ
อืม
ถ้ามันใหญ่อันนี้ก็บ่แซ่บคือเฉลี่ยมานะ
เป็นคนละพันแล้วนะ เมื่อแล้ว เมื่อน้ำหลัง ใช่เต็มคู่เลยบ่อันนี้นะ
บ้า เวลาดีนะ
บ่ พี่น้อง
เต็มที่
แม่อีน้องได้ละลายน่ะ ลายลีมีแต่หยอกใหญ่ๆแม่เอ้ย
อยู่แล้ว
เฮาบ่ได้ประสดได้อีหลี ฉันพ่อและเอิ้นก็บ่คาน
โอ้ยอยู่ทางไหนเห็นอยู่
<laughs> อันเด้ผู้เพิ่นเจองอกอีกวะเนี่ย
งอกได้
โซโซ
เมื่อยแล้วมันแบบมันด้วยมันมันแบบนี้
มันออก <laughs> ว่าเลยมีแต่อยากไอแต่ว่าไอบ่ออก
แบบต้องขางของเลย มันเดินออกนี้เลย
ใช่ อ่าละมานงอกเด้อ
แบบแบบ
ผู้ แหลบอยู่นะงอกมันน่ะ
อืม
เป็นได้บรรยากาศมื้อนี้นะ
เออสวัสดีค่ะ
พอดีคัก <laughs> พอดีคัก
อะไรมันหอนทำยังไงล่ะ
บ่อันให้มันอันลดความเย็นความหนาวลงอีกจักหน้อยหนึ่ง
แบบนี้
คือสิพอดี อันนี้มันยังแบบมันหนาวโพดอยู่ อุ้ยหูดเลยวะ <laughs> ใส่รุ่นหูดเลย เราเจอหยอดงามงามพี่น้องงามอีหลีแบบนี้นะ <laughs> หยอดใหญ่พร้อมเนาะ นี่โอ้พี่น้อง อันนี้ที่ว่างามคักเลยได้นี่นะ เขียวๆนะเนาะเนี่ย หากเจอหยอดแหละพี่น้องสำหรับจืด <laughs> หยอดที่แบบว่างามอีหลี บอนหาก็สิเป็นปลาปนกับอ่ากกผักกะมิกเนาะพี่น้องนี่ ปนกันไปเนาะ มันสิเป็นเครือขึ้นตามกกไม้พี่น้อง พี่น้องลมมาแล้วบัดนี้นะว้าวบ่ทันละฮอดอันสามสิบนาทีจ้ะมาอื้อๆแล้วนี่พี่น้องเนี่ย โอ้ความหนาวความเย็น อยู่ในป่าซ้ำเนาะพี่น้องกกไม้หลายๆนะ เย็นคักบัดนี้นะ พี่น้อง เย็นแต่ก็เต็มใจตากลม <laughs> บ่ได้อั่นอยู่กับบรรยากาศลมเย็นแบบนี้มาโดนเติบแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็หนาวแฮงอยู่เนาะ
โอ้ยมาซื้อห้างมดแดงมาเลยพี่น้องให้ไปแล้ว
<laughs> แม่คันเป็นเพีย
อ๋อ
ไปเอาแอก็ห้างมดแดง <laughs> เพิ่นไปอัน
โอ้ยห้างมดแดง
ไปสูนห้างมดแดงพี่น้องกับอันมันล่มอยู่แล้วเนาะล่มมันตีนะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้ห้างมดแดงโยเนียโยเนียพี่น้องแต่เฮาก็ไปอยู่ไกลมันเฮาก็ต้องเป็นคนรับกรรม <laughs> โดยถือมันครบพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาตากลมธรรมศาสตร์เด้อพี่น้อง เพราะว่าผักกูดมันคือสิบ่ได้เลยแหละ <laughs> ก็เลยพามาตากลมแทนพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ในป่าผักกูดเนาะพี่น้อง แม่คันโชว์ดู ได้หลายส่ำนั้นแหละ
เออได้อยู่
ได้อยู่เพิ่นว่า
พอเก็บไหลแล้วเนาะ
ได้อยู่เท่าบ่ได้พี่น้อง <laughs> ส่วนหลายได้อยู่เท่าบ่ได้เนาะ เก็บไปเลยพี่น้อง บัดได้พอกินหรือบ่พอกินก็ถ้าเบิ่งบัดสรุปเพิ่นเลยพี่น้อง ว่ามันบ่ได้อยู่บัดเราเก็บไปเฮิงๆคอยเก็บคอยอันนี้ก็น่าสิพอกินอยู่เนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง อื้อน้อยก็อ้าวมันอึดแห้งแหละมีแต่ใบพืมเลยพี่น้องนะน้อยส่ำใดก็เอา นี่พี่น้องน้อยก็งามอยู่ได้มุกๆเนาะพี่น้องนะ ตามภูมิภูมิที่เขาเจ้าอันทางเนาะพี่น้องมันก็เลยเป็นภูมิน้อยแล้วก็ภูมิเตี้ยเนาะป้าพี่น้องเนี่ย ตอนนี้ลมแห้งแห้งพู้นเนี่ย <coughs> แบบ อยู่ในบ้านบ่รู้ว่าสิลมแห้งแบบนี้หรือบ่เนี่ยพี่น้อง โอ้โห อื้อหือนะ จมเพียงเดียวนี่นั่น <coughs> บ่มีบ่มี เก็บตามอันภูมิอัน
ถ้าจะไปนั่นได้
ที่เขาเจ้าอ่าทางเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นเดินอันไม่ใช่น้อยบ่แม่
อืม
อื้อหือ
เออ เก็บออกเอา
<coughs> ตอนนี้เราก็มาเจอผูงัว
เก็บออก
ก็จะเอิ้นหุ่นบ่แม่
เก็บหุ่นมัน
เพราะว่าเขาจะทางจูดเนาะ อู้อันนี้อันเป็นบอนที่เรามาเก็บกับแม่ยายดาวเนาะพี่น้อง มื้อฝนตกลิ้นตอนนั้น <laughs> แต่ว่าตอนนี้เขาจะทางมาแล้วแน่เขาจะจูดจนแป้นเลยพี่น้อง งัวก็หนาวโคตรโคว่าแหละ บรรยากาศก็อยากมืดครึ้มพี่น้องว่าฝนสิตกเนาะ ออกมาจากป่าผักกูดแล้ว น่าสิไปลุยอีกป่าสอง เพราะว่ามันมีสองบ่อนเก็บเนาะพี่น้อง อยู่ทางเหนือกับอยู่ทางใต้ โอ้ยลมแห้งๆวันนี้ ได้แม่ยายดีกระเพาะจ้ะนะ <coughs> หยอดเจิน พี่น้องเจอกลุ่มใบพูใบพู <laughs> ใบพืช <laughs> ว่าพี่พี่น้องแจ้คนไว้สีมาหยาดเพิ่นว่าเนาะเจอกลุ่มใบพูใบพรืนเก็บตามหุ่นที่เขาเจ้าจูเขาเจ้าทางได้บัดนี้พี่น้อง
นี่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 เหล่านั้นนี่
จ้ะ
พูดเนี่ยมันคือ
อ๋อ แนวไปทางเทิง <laughs> นี่พี่น้อง ผักกูดเฮา <laughs> ไปตีโตนให้ยังเทละสิน นี่พี่น้องตอนนี้แม่ยายคันกับสนองก็กำลัง หยาดกันเนาะเฮาบ่หยาดนำดอกเพราะว่ามันไก่น้องขี้ต้มโพด <laughs> จะได้สิทธิ์เดี๋ยวลงน้องขี้ต้มให้ได้เนาะ แดงกับแดงนะพี่น้องบ่มีคนเป็นฝ่ายน้ำเงินเนาะ
เออทางในแดงนั่นกัน
ทางแดงแดงนะ เด้น้อง เด้เด้ตัวนี้ ตัวนี้ข้างนี้
นะ
เออ ไก่สิสุดแล้วพี่น้อง ไปทางเหนือพุ่นละ เออขึ้นดอนเทิง
เป็นหนึ่ง
เก็บรถ
นั่นแหละโอ้ค่ะ
สิได้ขึ้นไปดอนเทิงพุ่นละมันเบิดบอนเก็บแล้วนั่นนี่ ขอคนอยู่สอง <laughs> สองกลุ่มแล้ว ดอนน้อยๆหนึ่งเนาะพี่น้อง ผักกูดก็อึดๆนะมันพี่สิพอกินเนาะ โอ้ย เตะสะดุดความหักบ่เด้นี่นะ ตั้งแต่ท่านละขาวป้าผักกูดพี่น้องเอ้ยก็เตะแล้วเทื่อนึง <laughs> เตงเอาตัวเอง เดี๋ยวพี่น้องเขาเจ้าก็อันมาเก็บคือเดียวกับเฮาเนาะ เอฟ ซี เฮาเองเนาะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ย่างมาไกลจากบอนจุเพิ่นแล้วเนาะ แต่ก็แนมเห็นอยู่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี คนบ้านเดียวกัน <coughs> มาบอนใหม่แล้วบัดนี้พี่น้องย้ายถิ่นแล้วบัดนี้
เจอพี่น้อง
เจอผักกูดแดงเข้าไปหนึ่งยอดบวกกับใบลำพืนอีกหนึ่งแหนงนี่
นี่
<laughs> สำเสียมวย <laughs> สัมผักมวย <coughs> โอ้ยอยากไอเด้
นั่นแต่ห้องน้าเขานั่นแหละ
I love you
นี่
อืม <laughs> ดอกเพี้ยนนะแม่ งามเพียงเลย
ดอก ดอกอินอ่ะ
ดอก <laughs> แบบแบบไปดูทีบ่แม่นซื้อมัน
อ้าวกระดอกอินอ่ะ บ้านห้องห้องดอกอินอ่ะแต่ถ้าจ่ายถึงห้องดอกยังก็ยังไม่รู้
เนี่ยพี่น้องน้ำนะใสใสแต่ในความใสมีอันตรายอยู่ <laughs> ก็คือกระนึบกระนึบเนาะพี่น้อง
ไปก่อน
เพราะว่าเป็นสายน้ำค่ำเนาะลมกับลมพี่น้อง
น้ากับทางหนามันยังนั่นนะ
นี่ นี่ก็ลมลมเด้อพี่น้อง ว่าสิบ่ลมบัดลงไปแล้วลมอีหลีล้อน่ะ
สางแก้ววันพี่น้องเอ้ย กินตัวนี้ล่ะ น้ำสางแก้วกินแล้วมันเงื่อนไปเลย
สุขภาพแข็งแรงพยาธิอาฆาตหนีไปเบิด
สองสางพี่น้องสองบ่อ
ขออนุญาตถ่ายเด้อ นี่พี่น้อง น้ำสางคูบ้านคูเมืองเนาะผู้ใดมาอั่น หาเก็บผักหรือว่ามาหาขุดหาเขียนะพี่น้อง ลืมถือน้ำมาหรือว่าน้ำเบิดก็พาลูกพาหลานมากินในนี้เนาะตะกี้เฮาก็มาตักมากินแหล้วพี่น้องเนี่ย อันนี้เป็นอัน อ่ากระโบกหินพี่น้อง เป็นน้ำสางขึ้นมาเนาะ แล้วก็ต่อมามีอันเป็นกระโบกไม้พี่น้อง มีสองสางเรียงกันบัดนี้
อุ้ยโตมากก็ได้ อืมพี่น้อง
<laughs> ต่อมาก็ได้เพิ่นว่า
โตมากก็ได้นี่
โอ้
อืม
แม่คันมานเด้อ
กินน้ำแล้วมันพี่น้องเออ
กินน้ำแล้วมาน
นี่นี่นี่ กินน้ำแล้วก็มันนาน
แต่ว่าบ่อนเราเก็บต่อไปคือแป้นเอิดเติดเถอะวะ ในพี่น้องเห็นแต่อันต่อดำๆเขาเจ้าทางแล้วเขาเจ้าจูดเนาะ แป้นเอิดเติดเลยวะ เก็บในหุ่นแล้วบัดนี้พี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้อง เขาเจ้าเก็บเบิดอีกแล้วมาบ่ทัน เฮาค่าเก็บทางหลุมเนาะมาเก็บทางเทิงบ่ทันบัดนี้พี่น้องเขาจะมาเก็บแล้ว นะ ขอจักจักคนแล้วมื้อนี้นะ
หลายอย่างเนาะ
โอ้โห อย่าว่าเพาะในป่าก็หกเจ็ดคนว่ะพี่น้อง
ไปคือแล้วเนาะ
คนหลายแฮงพี่น้องอยู่ลุมก็เพาะมังหลายๆเนาะ
ดอนมันเทิง เขาเคยได้
พี่น้อง ได้งอกแล้วบัดนี้ นี่เนาะ งอกเดียวซั่นพี่น้อง
พ่อโป๊กันผู้บ่เห็น
หาต่อไปเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบัตรสรุปเลยพี่น้องว่าสิได้พอกินหรือบ่พอเนาะ เดินดงพงไผ่ <laughs> มาจนฮอด ปลาจุดท้ายพี่น้อง ไปเก็บมาอยู่สองปลานี่แหละเนาะแล้วก็พ่อคนอยู่ประมาณสิบกว่าคน <laughs> พออยู่สิบกว่าคนพี่น้อง ในปลาอันสองปลาน้อยๆน่ะเนาะ ปลาผักกูดกะเขาเจ้ากะทางกะจูดเฮ็ดให้ให้มันแป้นเบิดแล้วพี่น้องดินเพื่อเพิ่นก็อยากให้มันแป้นเนาะ อันนี้เป็นผักกูด เอ่อผลงานจูดเองนะพี่น้อง ก็ได้อยู่ แต่ก็บ่พอสิได้เว้าดัง <laughs> ได้บ่หลายพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นของจืดเนาะอืม เก็บผักกูด เออเคยได้ซำนี้อยู่ มันก็สวานตอนน่ะ <laughs> แต่ว่าก็มีน้อยเทื่อสิได้น้อยซำนี้นะพี่น้องนะ บ่พอฮอดแกง อันนี้ก็ห้องแม่ยายคันแบไว้อยู่พี่น้อง พูด <laughs> มีแต่ใบพึ่ม เด้พี่น้องงอก แม่ยายคันน่ะ ก็เป็นป่าเดียวกับของพี่น้อง ใส่กันเลยเนาะ เมื่อให้แม่ยายคันเมื่อไหวแกงบ่ฮู้ว่าสิได้แกงอิหยังเนาะพี่น้องถ้ามีคนมาขายกบขายเขียดจังซี่เนาะ อันนี้เนาะโอ้เด็ดหลาย <laughs> คู่หนึงเลยพี่น้องแน่ หัวของเพิ่นน่ะ
เจ้าน้องได้หลาย
ได้หลายพี่น้อง
อืมมีแต่เงาะงามๆอืม
แน่มีแต่หยองงามเนาะ ผลงานของเฮามื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง สิว่าผักกูดอึดก็แม่นสิว่าคนมาเก็บหลายก็แม่นพี่น้องทั้งสองอย่างเลยแหละเนาะ <laughs> ว่าตัวเองมาสวยก็แม่น <laughs> พอถ้าเฮามาสาวคนหลายส่ำใดเฮาก็ทันเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปที่ สิว่าออกล่าก็บ่แม่นเนาะพี่น้อง <laughs> พาเข้าป่าเข้าดงเนาะเก็บผักกูด
เสาะหาพระกูด
เก่า สองหาแนวกิน นำทีมโดยแม่นอันสาวแม่ยายคัน <laughs> โซ่โสพี่น้องแลนน่ะ
ไปทางใดก็ไปนำพี่น้อง
เอ๊ะ มาพี่ไว้ มาพี่
มีแต่ไปเฮือนดังเฮือนดีไปเฮือนบุญไปวัด
แขกผู้พี่เกิดทานหนึ่งเลย
แขกบ่ได้รับเชิญแม่นฮอดก่อน พอ <laughs> หูได้พี่น้องเอ้ยหูภาษาเฮาได้เฮาเว้าแต่ว่าปากบ่เป็นซื่อๆ คำเฮาสิตีน่ะหมูวับกลับเดี๋ยวนี้กลับ กลับแหละแหลนำคือเก่า
เตรียมของมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้มื้ออยู่ของ
เป็นเมีย
เขาจัดงาน
เขาก็จัดตั้งแต่นี่เขาจัดหลายมือได้มันเป็นงานนั่นน่ะ
ไป ไป ไปเที่ยวเขี้ยมคลองบ่
แมนมาจากมือสุดท้ายมือนี้นะมือที่สามแมนแหละเพราะว่านี่มือที่สองมือที่สามมือสุดท้าย บ่ได้ลงไปหรอกพี่น้อง งบประมาณบ่มี <laughs> น้ำมันก็แพงแพงจาก คือว่าปั๊บขึ้นอีกว่ะ
หวาน
อืม จากลิตรหนึ่งสิบพันเดี๋ยวนี้จนสิฮอดสามพันพี่น้อง